พร้อมหรือยังครับที่มาปลดล็อกความกลัวในสไตล์แรลลี่ในทุกเส้นทางการผจญภัย
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับที่เรามาปลดล็อกความกลัวกันนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะเพิ่มอุปสรรคความยากขึ้นไปอีกนะครับอย่างเช่นขอนไม้ที่ล้มขวางถนนอยู่ตรงนี้นะครับ
ปกติแอนเจอแอนก็ขับอ้อมเอาอะค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยว อะไรกันเนี่ยแค่นี้ป๊อตแล้ว
ไม่ได้แล้วครับรถสไตล์นี้นะครับเขาทำมาเพื่อลุยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปขี่กันให้รู้สึกว่ามันง่ายนะครับทำยังไงเริ่มที่แอนนี่ก่อนไหม
ค่ะ เออแอนว่า
จัดไปจัดไป
อ่า
เดี๋ยวให้ครูอาร์ตนำก่อนดีไหมคะทำให้ดูก่อน
ได้เลยครับผมครับเทคนิคการขึ้นขอนไม้ที่ถูกต้องอย่างแรกนะครับหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องมาวัดระยะขอนไม้ก่อนว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เกินครึ่งหนึ่งของล้อหน้าเนี่ยใช้เกียร์ต่ำครับแล้วก็ยืนขึ้นครับตั้งรถให้อยู่ในระดับตรงนะครับตรงตั้งฉากกับขอนไม้เลยนะครับแล้วก็เปิดคันเร่งนะครับ ตั้งรถให้ตรงครับแล้วก็เปิดคันเร่งเลย
อืม อ๋อ
โอ้ โอ้โห ครูอาร์ตคะทำเหมือนง่ายนี่หนูจะกล้าไหมเนี่ย
อย่าลืมนะนี่เรามาปลดล็อกความกลัวกันนะครับกลัวอะไรแล้วลุยเลย โอเคตั้งลำให้ดีครับ มาเลยยืนขึ้นมายืนขึ้นมาก่อนยืนขึ้นมาก่อนนั่นแหละมาถึงตรงนี้เปิดคันเร่ง นั่นแหละถูกต้องดีมาก มาเลยครับตรงต่อไป ยืนขึ้นครับยืนขึ้นยืนขึ้นตรงนี้เปิดคันเร่งมาเลยนั่นแหละ คุณปีตีโจสู้เขายืนขึ้นมาตาบอลเปิดคันเร่งมาเลย เป็นไงครับหายกลัวยัง
มันมากค่ะตื่นเต้นน่ะต่อไปไม่ต้องขี่อ้อมแล้วค่ะครูอาร์ต
ง่ายเลยใช่ไหม ดีมากเลย <laughs> ปลดล็อกความกลัวไปได้หนึ่ง stage แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ นะครับทีนี้เรามาอีก stage หนึ่งนะครับการขึ้นเนินดินที่มีความสูงระดับสองเมตรขึ้นไปอย่างเงี้ยครับเทคนิคเหมือนตะกี้เลยเรื่องของการข้ามขอนไม้คือเดินคันเร่งไปให้สุดเนินแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือท่าทางเนี่ย เวลาเราขึ้นเนินปุ๊บเนี่ยเราต้องเป็นไงโน้มไปข้างหน้า
โน้มไปข้างหน้า
ถูกต้องถ้านั่งเนี่ยโน้มไปข้างหน้าเลยถ้ายืนก็โน้มไปข้างหน้าคือเราต้องตั้งฉากกับพื้นโลก
ครับ
ค่ะ
ครับถ้าลงก็เหมือนกันลงก็คือต้องเอนหลังเอาละโน้มตัวมาข้างหน้าหน่อยเปิดเปิดคันเร่งเลยเปิดมา
ไปข้างหลัง
นั่นแหละมาเลยครับโน้มตัวมาข้างหน้าเข่าหนีบไว้เดินคันเร่งมาเลยนั่นแหละง่ายๆโน้มตัวข้างหน้าโน้มตัวข้างหน้าเร่งเข้าไปนั่นแหละง่าย ใช้เบรกหน้านิ้วเดียวนิ้วเดียวโอเคถอยหลังมานั่นแหละ อ่าถูกต้องครับดีมาก
ครูคะแอนว่าเนินดินอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่อ่ะยิ่งขี่ยิ่งสนุก
ก็เรารู้เทคนิคแล้วนี่มันก็ง่ายสิแหม
ค่ะแต่แอนอยากรู้ว่าถ้าเป็นแบบร่องน้ำเนี่ยเราจะต้องควบคุมรถยังไงอะคะ
คือตรงนี้นะครับมันก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่าร่องน้ำเนี่ยก็ยืนอย่างเดียวเพราะว่าข้างในเราไม่รู้มีอะไร อันนี้พร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
อันนี้อย่าลืมว่าให้หนีบรถให้นั่งใช่แล้วก็ยืนขึ้นแล้วก็ปล่อยให้รถเนี่ยมันไหลไปตามก้อนหินกึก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 นะครับส่วนคันเร่งก็ใช้ประมาณสามสิบ โอเค ไปเลยครับไปเลยนั่นแหละ ยืนขึ้นยืนขึ้น ครับในกรณีที่เราเจอร่องน้ำที่ลึกขึ้นนะครับแล้วก็ทางขึ้นเนี่ยชันด้วยนะครับให้เราเนี่ยส่งคันเร่งทีเดียวจากข้างล่างนะครับถึงข้างบนเนี่ยโดยใช้เกียร์ต่ำนะครับ
ตื่นเต้นมากเลยสนุกอ่ะ
เป็นไงครับทำได้ก็ง่ายหมดดิ
มันมาก มันมากค่ะที่แรกแอนนึกว่ามันจะยากมากนะพอลงมาเนี่ยรอบแรกเนี่ยแอนรู้สึกว่ามันเกรงๆอ่ะกลัวว่ามันจะพลิกมันจะดิ้นใช่มันดิ้นอาการมันแบบตกใจไง
ครับ ครับ อ่า มันดิ้นใช่ไหม อ่า แต่พอหนีบเข่า
แต่พอรอบหลังใช่พอหนีบเข่าเหมือนที่ครูบอกแล้วก็ก็วิ่งไปให้เหมือนแบบล้อมันเซาะไปหาทางไปตามหินอะไรเงี้ยก็โอเค
ใช่ ดีเลยครับก็ยังมีอีกหลาย stage นะครับที่
ค่ะ
Honda ซี เอฟ สองห้าศูนย์ Rally คันนี้ที่จะผลักดันให้ทุกคนเนี่ยกล้าออกไปเผชิญหน้าท้าทุกความกลัวนะครับ ครับยังไงก็ติดตามตอนต่อไปนะครับว่าจะมีอุปสรรคที่ยากมากแค่ไหนนะครับ